สวัสดีครับผมวันนี้ทองม๊าด ทับถนนครับอยู่ ที่บ้านนะครับ ผมจะมาแจ้งข่าวเรื่องการ ทำพิณนะครับ ว่าตอนนี้ ถึงไหนแล้วนะครับ ผมตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดคิวเดือน ธันวาคมนะครับ ผมพิณ6ดวงสุดท้ายนะครับ ผม พาไปดูนะ6ดวงสุดท้ายนะครับครับผมกำลัง ดำเนินการอยู่เด้อครับ ผมใจเย็นๆครับสำหรับคิวเดือนธันวาคมนะครับกำลังดำเนินการให้อยู่นะครับ นี่เป็นไม้ประดู่ ไม้ประดู่มี3ดวงครับผมเป็น3สายดวงหนึ่ง แล้วก็ไม้ขนุนนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ขนุนชิ้นเดียวนะครับ ผม ไม้อย่างดีนะครับ ไม้ขนุน นี่ติด fingerboard แล้วนะครับ เหลือขัด fingerboard แล้วก็ งานตอนนี้จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ อยู่ประมาณ 60% แล้วนะครับ ไม้ขนุนชิ้นเดียวนะครับผม ไม้หมดพอดีคิวงานก็หมดพอดีครับผม6ดวงสุดท้ายครับผมถ้ารับที่รับไว้ในปี67ครับ ส่วนคิวปี68นี่ผมไปรับไว้ผมก็จะเฮ็ดแบบ ทำเหมือนเดิม ปกติเหมือนเดิมนะครับทำเขาจะเฮ็ดแบบนี้เลย แต่ว่าบ่ได้รับออเดอร์นะครับ ผมบ่ได้รับออเดอร์ ไว้รับสั่งจอง คือก็สิเฮ็ดไปปกติเฮ็ดแล้ว ก็ มาเปิด ให้ ซื้อเลยนะครับ พี่น้องเข้าใจนะครับเนาะคือบ่ได้รับออเดอร์แต่ว่า ทำตามปกติทุกอย่าง แต่ว่า คันมันแล้วผมก็จะสิมาเปิดขายนะครับผ่านหน้าเพจนะครับ ผมหรือว่าคนที่มาเบิ่งอยู่บ้านก็ได้ คนที่บ่สะดวกมากก็สามารถ สั่ง เลยแล้วผมสิรีวิวเสียงให้เบิ่งแล้วก็รีวิวภาพให้เบิ่งถูกใจก็จั่งเอาไปนะครับ ผมแต่เป็นไม้ขนุนตอนนี้เป็นไม้ขนุนต่อคอนะครับผม ของ นายห้างทองเบสทับถนนนะครับ ผมที่ใช้ ในฤดูกาลหน้านะครับ ผมก็สิมีสู้พิณสองสายนะครับ ในส่วนสู้วัฒนธรรม เผยแพร่พิณสองสายตัวนี้เป็น พิเศษ สำหรับ นายห้างนะครับ ผมมันสร้างเฮ็ดไว้ ไม้แบบ หนักนะครับไม้มีตัวนี้มันเป็นไม้ที่มันแก่แห้ง ขัดแบบอย่างดีให้เลยครับผม ประมาณนี้นะครับคิวงาน6ดวงสุดท้ายนะครับ ผม6ดวงสุดท้าย ที่รับออเดอร์ไว้ ด้านจากหันก็จะ เฮ็ดขายแบบ เปิดหน้าร้านปกติเลยครับบ่ได้รับจองออเดอร์นะครับ ผม มาเบิ่งไม้กันนะผม ไม้ที่มันหลุดสเปคนะครับ ผมหาที่ไม้ที่หลุดสเปค ก็บ่ได้เอามาเฮ็ดเด้พี่น้อง เราคัดนี่มันมีตาอยู่ข้อมันผมก็เลยบ่เฮ็ดครับ ผมคัดเกรดให้อย่างดีเลยครับผมว่าสักแต่ว่าสิเอาไม้หยังมาเฮ็ดก็ได้นี่นะครับนี่เขามีลักษณะนี้ก็คือ ไม่ทำนะครับไม่ทำให้ลูกค้า เป็นไม้ที่ลดสเปคงานนะครับผม ไม้ที่ลดสเปคนะ มันมีหมอดลายตัวนี้ ก็บ่ได้เอามาเฮ็ดครับผม เราคัดสรรคุณภาพให้กับ ลูกค้าที่สั่งจองไปแต่ว่าในปี68ผมก็อาจจะไม่เฮ็ดแต่ผมก็สิขายราคาถูกลงเพราะว่ามันมีตำหนิ นี่นะครับเห็นมันเป็นใหม่มันถือใจมัน ถือใจใหม่นะครับมันจะมีทุกต้นนะครับใจใหม่ ใจไม้นะครับมาถึงใจใหม่ก็เลย อันนี้เป็นไม้ พยุงนะครับตัวนี้ ใครสนใจครับพี่น้อง นะครับผม ตัวนี้เป็นไม้ที่ผมสต็อกไว้นะครับ ไม้ที่สต็อกไว้เป็นไม้ประดู่ครับ พร้อมใช้งานครับแห้งแล้ว พร้อมใช้งานครับ เดี๋ยวบ่หลายแล้วครับไม้สิเบิดแล้วบ่ทันได้รับคำว่าใหม่อยู่ บ่ทันได้หาอยู่อันนี้เป็นไม้คือ ไม้หลุดสเปค ไม้หลุดสเปคนะครับก็ผมก็บอกมาเฮ็ดได้ครับ ซื้อมาได้นี่มันขอมานะครับ ก็ต้องถิ่มไปนะครับนี่ครับ ไม้ที่หลุดสเปคนะครับแม่นเบิดได้ครับนี่ ถิ่มนี่ หลายคนก็ถามราคามาว่า ราคาที่ผมรับ พิณไว้ มีราคาจักบาทเนี่ยครับเริ่มต้นที่ 14,000 ขึ้นไปครับไปถึง 25,000 ราคาประมาณครับสำหรับปี67ได้แต่ว่าปี68นี่ก็สิราคาถูกลงเขาว่าหนึ่งละผมสิเอาไม้ม้วนเอามาปล่อยครับ เขาจะเฮ็ดแบบราคาถูกสำหรับคนงบน้อยแต่ว่าเกรดไม้มันก็สิลดลงที่ผมรับแพงเพราะผมคัดเกรดไม้ มันก็เลยได้ถิ่มบ่งงบ่งางนี่มันใช้บ่ได้แต่ว่าปีนี้ปี68ผมจะเอาไม้ม้วนมาเฮ็ด มันทำได้ครับแต่มันไม่ดี มันแบบ บ่ได้เปอร์เซ็นต์ที่ผมตั้งไว้สินะความหมายว่ามันบ่ได้ แบบคุณค่าเหมาะสมกับเงินที่เขาจ่ายมาผมก็บ่เฮ็ดแต่ว่าถ้าเฮามาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดลดราคาลดลงครับเป็นหลักพันจังซี่นะครับความหมายนี่คือเป็นไม้ลดสเปค อันนี้ก็เป็นไม้ขนุนครับซื้อมาไว้ถิ่มไว้ นี่ไม้ขนุนครับ ถิ่มไว้ประมาณปีกว่าๆครับ แต่สิน้ำสามารถเอามาเฮ็ดพิณได้นะครับ มันว่าตัดมาไม้บานมาก็เอามาเฮ็ดโหลดได้บ่แม่นนะครับคือต้องเอามาหมักไว้จังซี่ก่อน หมักไว้จังซี่ปุ๊บก็พอมันแห้งปุ๊บก็ไปเข้าเตาอบนู่นเห็นบ่ครับ อบไม้ไล่ความชื้นแล้วค่อยเอามาตัดเป็นดวงแบบนี้ ถิ่มไว้อีกหลายเดือน ปล่อยให้มันซักซะก่อนครับ ไม้ทุกตัวมันจะแห้งแล้ว แต่เรามาตัดใหม่แล้วมันก็สิมีการเกิดการบิดตัว เกิดจากหยังบ่ เกิดจากอากาศ ลางเทื่อฝนตกอากาศชื้น บัดนี้มื้อใหม่มามันแดดร้อน มื้อหนึ่งมาอากาศมันเย็นจัดจั่งซี้ ไม้มันสิปรับตัวบ่ทันครับ การเฮ็ดพิณช้าๆนี่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งครับ หนึ่งคือให้ไม้มันปรับตัวนำ พิณนี่ถ้าเฮ็ดมื้อเดียวเลยก็แล้วครับ ดวงหนึ่ง เฮ็ดให้มันแบบพร้อมพ่นสีเลยก็แล้ว แต่ว่าเจ้าสิได้แก้ปัญหาทีหลังครับ ผมก็พยายามเฮ็ดให้มันได้ดีที่สุดนั่นล่ะ คือว่าค่อยๆเฮ็ดไปให้ไม้มันปรับตัวนำ บางเทื่อพิณตัวนี้จั่งซี้ เฮาเหลาคอแล้ว พร้อมสิพ่นสีแล้ว ฝนตกมาอากาศชื้น มื้อใหม่มาอากาศแดดจัด มันก็ซักได้พี่น้อง เฮาก็ต้องมาเฮ็ดใหม่ นี่คือซะก่อน แบบเบิ่งใจมันไปซะก่อน เฮ็ด ค่อยเฮ็ดไปใจใหม่ เฮ็ดใจเย็นๆไปนะครับ เป็นเหตุผลที่ผมบ่รับงาน เพราะว่าถ้าเฮารับงานแล้วปุ๊บ เฮาก็ต้องนัดลูกค้าว่าสิ้นเดือนผมจะส่งงานเด้อจั่งซี้ พอมันเกิดปัญหาเฮาก็แก้ปัญหา เกิดเหตุการณ์ส่งงานช้าเกิดขึ้น มันก็เกิดการกดดันเนาะ ผมเฮ็ดงานมาจั่งซี้ล่ะ หลายปี อยู่กับความกดดันมาจั่งซี้นะครับผม ต่อไปนี้ผมก็สิเฮ็ดแบบตามใจฉัน แบบใจเย็นๆนะครับผม น่าจะเป็นไม้ที่ผม ไม้ต่อคอผมสต็อกไว้ครับ นะครับ ครับผมก็มาแจ้งข่าวแจ้งข่าวกัน สำหรับเฮ็ดเงียบๆไปบ่ค่อยอัปเดตงานครับ เพราะว่าช่วงก็งานกลองยาวหลาย แล้วก็สอนพิณแหน่นะครับผม ก็เพิ่งมีเวลานะมาเฮ็ดงานแบบจริงๆจังๆ ก็หลังสงกรานต์มานี่แหละครับผม สิได้มาเฮ็ดงานแบบจริงๆจังๆนะครับผม ตอนนี้กำลังแกะหัวพิณนะครับผม อากาศมันร้อนจัด แล้วก็ฝนตกนะครับผม ก็ต้องเบิ่งสถานการณ์ เบิ่งอากาศ เบิ่งอากาศแม่นไหม เบิ่งสภาพอากาศนำว่าเฮาสิเฮ็ดพิณได้บ่ ว่าสักแต่สิเฮ็ดแบบเร่งออกอย่างเดียวนะครับผม เรื่องเงินผมก็อยากได้คือกันเบิดนั่นล่ะ อยากส่งงานลูกค้าอยากได้เงินเบิดจั่งซี้นะครับ แต่ว่าขอบคุณลูกค้าหลายๆที่เข้าใจนะครับ ว่าเพิ่นก็บ่ได้ฟ้าวบ่ได้ทวงหยัง แบบให้โอกาสที่แบบเต็มที่เลย ขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับคนที่ถามเข้ามาใหม่ก็รอสักนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเคลียร์งานแล้วซะก่อนพี่น้อง ก็จะได้เฮ็ด เปิดเอามาขาย แล้วก็เรื่องราคาผมก็ยังบอกบ่ได้ เรื่องราคาสิบ่ได้แบบตายตัวรับไว้แบบ 15,000 17,000 18,000 หรือว่า 14,000 บ่ได้รับแบบตายตัวแบบเก่าแล้ว คือผมสิเฮ็ดไว้ล่ะตามเกรดนะครับผม ก็สิมีแต่หลักนี่ล่ะขึ้นไป 7-8 พันขึ้นไป ตามเกรดไม้ที่ผมได้บอกไปแล้วว่าหั่นนี่ล่ะ คือผมสิปล่อยไม้ที่มันบ่ได้สเปค หรือมันหลุดสเปคออก แต่มันสามารถเอามาทำพิณได้ แต่มันบ่ได้เกรดราคาที่ผมรับไว้ซี้นะ มันก็บ่สามารถเอามาเฮ็ดให้ลูกค้าได้ นี่ก็คือเป็นสาเหตุที่ผมบ่สามารถบอกว่าราคาปีหน้ามันสิจักบาทนะครับ มีแต่หลัก 7-8 พันนี่แหละขึ้นไปครับ หรืออาจสิถูกกว่านั้นก็ได้ ไผก็บ่ฮู้กัน ต้องเบิ่ง สภาพราคาของในปีนั้นนำว่ามันขึ้นหรือมันลง แต่ว่าต่างที่ไปซื้ออะไหล่พิณมาคู่เทื่อนี่ก็ราคาขึ้นตลอดเด้อพี่น้อง บ่เห็นมันลงจักเทื่อ มีแต่ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วซี้นะ คุมื้อนี้ก็จากสายพิณนั่นที่ผมซื้อมาใช้นั่น สายละ 6 บาท แต่กี้คุมื้อนี้สายละเกือบ 20 บาทนะครับ สายหนึ่งนะ คิดเบิ่งแล้วมันบ่ทันลงจักเทื่ออยู่ อันนี้ก็เป็นเลยว่าเฮาบ่สามารถบอกราคาได้ ขอบคุณหลายๆที่ให้ความสนใจนะครับผม พิณจากของผมเป็นพิณที่ได้รับอนุญาตจากพ่อทองใสโดยตรงนะครับ ว่าให้สามารถแกะหัวพิณขายแล้วก็เฮ็ดพิณขายได้นะครับผม ตัวนี้เป็นกรรมสิทธิ์โดยตรงนะครับ จากคุณพ่อทองใสเพิ่นเมตตาให้อนุญาตให้เฮ็ด ให้ได้เฮ็ดได้ ให้ไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ แล้วว่า โอ้ย เป็นบุญจังบุญจังคุณได้ครูบาอาจารย์ครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณส่ำนี้ครับผม มาแจ้งข่าวแจ้งข่าวกันนะครับ เดี๋ยวสิว่าหายหน้าหายตาไปไส แต่ว่าเห็นไปงานกลองยาวก็สอนพิณอยู่ แต่พิณปกติเฮ็ดบ่น้อ ว่าซั่น เฮ็ดครับผม แต่บ่ค่อยได้โพสต์ลงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม